เมื่อสยามถูกรุกรานทำให้ทองดีต้องคิดการใหญ่นำทัพแมรี่เจนและน้องเฟย์ไปสู้กับพวกพม่ารามัน พวกเขาจะสามารถปกป้องดินแดนสยามได้หรือไม่ไปรับชมกันเลยค่ะ ทองดีข้ามีข่าวมาแจ้งให้ทราบ สายของข้ารายงานมาว่าไอ้พวกพม่ารามันมันพยายามจะเข้ามายังดินแดนสยาม และเข้ามาทำการบางอย่าง
มาแล้วเหรอมันมาลุกยามถึงถิ่นสยามเยี่ยงนี้ท่านข้าจะยอมได้เยี่ยงไรล่ะฮะข้าเป็นนักรบอโยธยาหนา
ข้าว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องร่วมมือกันขับไล่พวกพม่ารามันออกจากดินแดนของเราไป
ได้แล้วตอนนี้มันอยู่ที่แห่งหนใดแล้วหรือมันมาถึงเขาเรียกว่าแดนกลางของสยามหรือยังน่ะ
จากข้อมูลที่ข้าได้มา ตอนนี้พวกมันอยู่แถวๆชายแดน คงยังไม่กล้าที่จะบุกเข้ามาใจกลางสยาม แต่ท่านไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้ข้าสั่งสายของข้าแล้ว ว่าให้จับตาดูพวกมันอย่างใกล้ชิดว่ามันจะเคลื่อนไหวกันอย่างไร หลังจากนั้นแมรี่เจนและทองดีก็ได้มาพบกับทหารพม่าที่แอบลักลอบเข้ามายังใจกลางสยามจึงได้รีบตามจับตัว แล้วทำไมม้าเขาดูแรงไม่ตกทำไมม้าเราแผ่วจังอะ
ใช่มันหนักท่านหรือเปล่า
ท่านน่ะดิตัวหนัก
เขาไม่หนักหนาไปไหนแล้วล่ะ
เอ๊ะทองดีท่านพูดแบบนี้กับแม่หญิงได้ไงมาหาว่าเขาตัวหนักนี่ท่านจะบอกว่าข้าอ้วนเหรอมาท่านนี่ชนกำแพงไม่พักเลยนะเนี่ย
ว่า
ทองดีมันจนมุมแล้ว
ท่านแทงมัน
ทองดี ข้าจะช่วยชีวิตท่านขึ้นมาไม่เป็นไรนะทองดีข้าจะช่วยชีวิตเจ้าเองเมื่อได้สติทองดีและแมรี่เจนก็รีบไล่ตามไปจนสามารถจัดการกับทหารพม่าคนนั้นได้ท่านคิดว่าไงมันเหิมเกริมไหมล่ะมันไม่หวาดกลัวท่านเลยเห็นไหม
ใช่ต้องเค้นความจริงจากเขาว่ามาที่นี่ได้เยี่ยงไรมาทำไมเข้ามาเมืองสยามทำไม
แล้วมันจะบอกท่านเลย
ถ้ามันกลัวตายมันก็ต้องพูดน่ะ
แต่ว่ามันมีเพื่อนฝูงอีกนะ
ใช่หรือมีอีกหรือ
ข้าว่ามีแผนที่ดีกว่านั้นข้าว่าเราปล่อยให้มันกลับไปบอกข่าวกับเพื่อนมันดีหรือไม่แล้วเราจะได้จัดการพวกมันพร้อมกันทีเดียวจากนั้นทองดีและแมรี่เจนก็ได้นำร่างทหารพม่าที่หมดสติลอยตามแม่น้ำไปหวังให้ไปแจ้งข่าวกับพรรคพวกของตัวเองเพื่อจะได้ค้นพบพรรคพวกที่เหลือที่ยังซ่อนตัวอยู่เวลาผ่านไปไม่นานสายข่าวรายงานว่าผู้พม่าย้ายเข้ามาตั้งทัพในสยามแล้วทองดี
ยังไงหรือ เอ้าไม่หญิงเจน
ท่านอยู่ที่ใด
อยู่ที่หน้าผู้พิทักษ์น่ะ
โอเคเดี๋ยวข้าไปหาข้าเจอแหล่งซ่องสุมของพวกมันแล้วล่ะเป็นค่ายใหญ่เลย
ได้เดี๋ยวข้าเตรียมพลทหารก่อนนะ
ได้ท่านเตรียมพลทหารให้พร้อมนะเดี๋ยวข้าจะรีบกลับไปหาท่านแมรี่เจนกลับมารวมพลกับทองดีในเมืองทำให้ทองดีได้เจอกับน้องเฟย์เป็นครั้งแรก
สวัสดีสาวหาวข้าชื่อฟิลแฟนเดอร์
เอา
หลังจากที่ทัพสยามเคลื่อนมาถึงที่ตั้งของพม่าก็ไม่กล้าบุกเข้าไปเลยจึงมีการวางแผนการบุกให้รอบคอบซะก่อนตีม่วงงั้นเลย
เราต้องแบ่งกำลังพลไปทางน้ำเพื่อขึ้นทางข้างหลังมันมีทางขึ้นใช่หรือไม่แต่มันจะนาน
แต่ ข้าว่าจะขึ้นนานและลำบากด้านหน้าน่าจะทนไม่ไหวท่านด่านหน้าน่าจะทนไม่ไหวถ้าขึ้นเขาสมรภูมิเราจะได้เปรียบนะท่านถ้าเราหลอกล่อศัตรูให้ขึ้นตามมาได้เราแบ่งเราพากำลังพลทั้งหมดไปขึ้นเขาลูกหน้าแล้วแบ่งลงเขาฝั่งซ้าย
ใช่ ใช่ แล้วแบ่งกลุ่มไปอีกทีหนึ่งใช่
แบ่งกลุ่มฝั่งซ้าย
ทัพสยามค่อยๆเคลื่อนตามแผนที่วางไว้จากนั้นก็เริ่มจัดทัพโดยแบ่งเป็น2ฝ่ายเพื่อแยกกันจู่โจม
ทุกคนตรงนี้ฟังนะข้าไม่รู้หรอกว่าศึกครั้งนี้
113 AED หน่อยก็ได้
มันจะออกมาเป็นเยี่ยงไรข้าจะพาพวกเองกลับบ้านกลับเรือนแค่นั้นแหละอโยธยาสู้ไม่สู้
ก่อนที่จะเริ่มตามแผนแมรี่เจนคิดว่าเราน่าจะลองเจรจากับฝั่งพม่าก่อนหากพวกเขายอมถอยทัพไปจะได้ไม่ต้องสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายทอง องดีแมรี่เจนและน้องเฟย์จึงเป็นตัวแทนไปเจรจา
มาทำอะไรในดินแดนสยามหรือ
ข้ามาสู่ขออ่ะ
ส่งของแล้วทำไมเองถึงตั้งค่ายที่นี่นี่มันแดนสยามนะนี่แม่ทัพของเองหรือ
ถ้า
เขาพูดภาษาสยามกับข้ารู้เรื่องหรือ
สโมสเมจะปึ๊บทดีปึ๊บเดี๋ยว
เสเมียงประเรียบรอยตระปันตระเปรีย
ว่ายังไงหรือมาทำอะไรในดินแดนสยามข้า
สเมียงปลอยกระลอยปรึบปรึบ
เขาบอกมาศึกษาดูข้อมูล
ศึกษาดูข้อมูลแล้วทำไมถึงไม่ผ่านราชทูตหรือทำไมถึงแอบมา
ขเมียงจอยขน้อยแนมแนม
จะมาตั้งค่ายเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ตั้งค่ายแล้วทำไมพวกเองมีอาวุธครบมือกันยิ่งนักน่ะ
ขเมียบรองตรมปงตรอย
จะเอายังไงหรือเปล่าท่านแม่ทัพบอก
เองกลับไปซะกลับไปจากดินแดนสยามของข้าซะ
ตรับปันตรอยกินรอยตำปาปรากัมเปเฮลาเปเฮลาตามมาตอย
ข้าว่าเราส่งล่ามมือฉมังไปแปลดีกว่า
ใครหรือ
ไปน้องเฟย์เขาว่าไงคะ
เขาพูดกันเขาบอกว่าฆ่าพวกมันให้หมด พวกมันกำลังหลอกเรา
มวยสระเนียปราเปียปาปิดองมวยสระเนสมจองปีดองเปรงน้องออกศึกมวยสระเนียงทึมทึม
พวกมันเรียกพวกมาแล้ว
เองจะไม่ออก สระแนน้องปงน้อยขน้อยคำแม่
ข้าเตือนพวกเองแล้วนะ ว่าไงหรือท่านเฝย
พวกมันบอกว่าพวกมันต้องการเงินพวกมันต้องการทองด้วย
อะไรหรือ ทองด้วยนี่เองเอา
หรือว่ามันฟังเราไม่รู้เรื่องคะน้องเฟย์น้องเฟย์ลองพูดเป็นภาษาพวกมันแปลกลับไปพวกมันฟังสิคะ
เขาพูดอะไรอ่ะ
เอามึงพูดไทยได้มึงไม่พูดตั้งแต่แรกล่ะ
ข้าให้เพลาก่อนพระอาทิตย์ตกดินถ้าเองไม่ออกจากที่นี่พวกเองจะออกไปในฐานะที่เองเป็นผ้าถุงห่อศพกลับไป
เมื่อการเจรจาไม่เป็นผลฝั่งสยามจึงล่าถอยออกมาก่อนแล้วรวมกลุ่มใหญ่แอบซุ่มดูการเคลื่อนไหวของพวกพม่าและทันใดนั้นเองเมื่อฟ้าเริ่มมืดฝั่งสยามก็จัดทัพแล้วก็ทำการบุกค่ายพม่าทันที
มาตาย
ดูพวกมันสิยังมีหลงเหลืออยู่หรือไม่
ผู้ไม้ เอาไปยิงกระทืบมัน
น้องเฟย์ต่อยหน่อยน้องเฟย์
อย่าทำท่านพี่ของข้า
โอ้โห
นั้นเดี๋ยวข้าจะปลุกมันขึ้นมาแล้วพวกเจ้าก็มัดแขนมันนะ
ปืนไฟเตรียมยิงนะถ้ามันตุกติกนะ
ขัง อเล็ก
บองสลาโอนขโมยทำแม่
มันบอกว่ามันชื่ออวยคม
ไอ้อวยคมหรือ
อวยคมหรือ
ไอ้อวยคมถ้าเองฟังภาษาสยามออกเองฟังข้าหนาศึกเนี้ยเองพ่ายและเองออกไปจากดินแดนสยามซะที่แห่งนี้มันมีเจ้าของไม่ใช่เป็นของพวกเองจำไว้ซะแต่ ถามเขาซิว่าเขายอมแพ้หรือไม่ถ้าเขาไม่ยอมข้าจะกุดหัวเขาเดี๋ยวนี้
สระนอยทำเมโซเนกรึบกรึบ
เขาว่ายังไงหรือ
เขาว่ายังไงเหรอคะน้องเฟย์
อะไรนะ
มันบอกว่ามันยอมแล้ว
แล้วกึบกึบแปลว่าอะไรคะ
ใช่เหรอ รูปแบบประโยคเหมือนกับว่าโอ้
มันขอสักกึดหนึ่ง
เองแน่ใจนะว่าเองจะไม่หวนกลับคืนมาดินแดนสยามแห่งนี้อีก
สนองบังสั่งนอยซีนาธรรมาสราสเน
ว่ายังไงหรือท่าน
มันบอกว่า ถ้ามันไม่ได้กึบกึบมันก็จะกลับมาอีก
เสนียงกรึบ
ไม่รู้นะ
กรึบมองประ
มันบอกว่าคือมองประท่านต้องไปมองประกับมันก่อน
มองประคืออะไรลูก
มองประจำโปรยขน้อยทำแม่
เขมรชัดเจน
มันบอกว่า
ว่า
ต้องเป็นท่านทองดีเท่านั้นที่มองประกับมัน
ขอดวล1-1กับท่านทองดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทั่วต้ม
ถั่วต้ม
ว่าไหนวะ
เพราะว่าถ้าเป็นหมัดเปล่าข้าจะส่งคนที่ต่อยเก่งที่สุดของฝั่งอยุธยาไปนั่นก็คือแม่หญิงเฟย์
อวยคมเอ็งกล้าวัดหมัดมวยเชิงมวยกับแม่หญิงหรือเปล่าแม่หญิงแห่งสยามเก่งยิ่งนักเอ็งไหวหรือไม่แค่นั้นแหละ
เขาจะเอากับเองหรือเปล่าเขาชี้ไปทางเอง
อ่ะ
นั่นน้องเฟย์ข่มขวัญศัตรูหน่อยค่ะข่มขวัญศัตรู
หลบให้น้องฟรีก่อน
พวกเองก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอก
หลังจากนั้นฝั่งสยามก็ได้เคลื่อนย้ายศพพวกพม่าให้ลอยตามแม่น้ำไปอ๋อนี่ไงท่านทองดี
ว่าไงลูกมีไรท่านใจเย็นๆท่านใจเย็น
เดี๋ยวนะ
ท่าน
เจนคิดว่าพวกมันอาจจะต้องกลับมาอีกแน่เพราะว่าครั้งนี้พวกเราเอาชนะพวกมันได้แล้วเจนคิดว่าพวกมันก็คงไม่ยอมง่ายๆพวกมันจะต้องโกรธเรามากแน่ๆเพื่อเป็นการให้พวกมันโกรธเราน้อยลงข้าก็เลยคิดว่า
ส่งทองดีไปด้วย
นั้นข้าจะให้หน้าที่นี้กับน้องเฟย์น้องเฟย์จะเป็นผู้ส่งทองดีลงไปเป็นเพื่อนพวกมันความโกรธพวกมันจะได้น้อยลง
ลงไปเลย
โชคดีนะทองดี
โชคดีพี่ทองดี
บายบาย